สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการฝึกปลาคราฟให้กินอาหารจากมือนะครับ นะครับ ก็หลักการมันมีอยู่ง่ายๆครับปลาคราฟเนี่ยเป็นปลาที่ตามฝูงนะครับ ถ้าเราเคยสังเกตเนี่ยเราก็จะเห็นปลาที่ ว่ายตามกันแล้วก็วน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 กันเหมือนในรูปภาพวาด ภาพสีน้ำมัน ภาพสีน้ำอะไรเงี้ยที่เราเห็นอยู่ประจำนะครับ ตัวที่เขาจะเป็นจ่าฝูงได้ดีๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาสีเดียวนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าตัวนี้ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นปลานำฝูงปลาจ่าฝูงได้ดีนะครับ หรือจะเป็นสีนี้อย่างนี้สีทองอย่างเงี้ยสีเดียวอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นปลานำฝูงได้อย่างดีนะครับ โอเคหยิบตำรามาให้ดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือคู่มือเลี้ยงปลาคราฟนะครับ นี่เอาหยิบตำรามาให้ดูกันเลยดีกว่าว่าปลาสีเดียวเป็นยังไงนะครับ คู่มือเลี้ยงปลาคราฟนะครับ เป็น handbook นะครับ โดยคุณสุรศักดิ์วงศ์กิติเวชนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าปลาสีเดียวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูจาก ตัวนี้หน้าท้ายๆเลยนี่ครับเบนนิกอยปลานะครับ สีส้มนะครับ ก็จะเป็นปลาสีเดียวฮิกอยนะครับฮิกอยก็ใช่ครับ ยกตัวอย่างเพิ่มอีกนะครับ ชากอยอย่างเงี้ยครับที่อยู่ในบ่อผมนะครับ มันก็จะมี ชากอยกินลินก็คือเกล็ดจะเป็นมุกนะครับ จะเลื่อมๆหน่อยในบ่อนะครับกินลินก็จะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยฮะกินลินคิกอยอย่างเงี้ยครับ มัตสึบะทั้งหลายนะครับ พวกกินมัตสึบะคิคินหรือว่ากินนะครับพวกนี้ก็จะเป็นปลาสีเดียวนะครับแพลตินัมโอกรพวกโอกรทั้งหลายนะครับ หรือยามาบุกิโอกรที่อยู่ ในบ่อนะครับ ตัวหนึ่งก็คือโอกรหนังสือเล่มนี้ก็ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับปลาคราฟนะครับ วัสดุการเลี้ยงนะครับ หรือแม้กระทั่งภาชนะในการใส่ระบบกรองน้ำเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์และเทคนิคต่างๆ รวมถึงการเพาะพันธุ์ได้ด้วยนะครับ พวกนี้จะไม่ค่อยมีความกลัวนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเขาจะเข้าใกล้หาคนได้ง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าปลาทั่วไปที่เป็นอย่างตันโจอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็คราวนี้เราจะเริ่มฝึกยังไงนะครับ มันมีหลายวิธีมากหลายหลักสูตรมากนะครับ บางคนก็บอกว่าให้อดอาหารปลาให้จนมันหิวแล้วก็มันจะมาหาเราเองเหมือนเวลาเราฝึกหมาฝึกอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาอยากกินเขาจะมาเองโดยอัตโนมัติถูกไหม ปลาก็เช่นกันนะครับ ก็มันมีวิธีก็คือเราไม่ให้อาหารเขาสักประมาณ 3-4 วัน 5 วันยังได้เลยนะครับ ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ เขาสามารถกินอาหารในบ่อที่เป็นพวกสาหร่ายหรือว่า ไม่กินอะไรเลยก็อยู่ได้นานพอสมควร เป็นปลาใหม่ๆเงี้ยก็เราอาจจะต้องลองงดอาหารดูก่อนสักประมาณ 3-4 วัน แล้วก็แต่ว่าช่วงระหว่างงดอ่ะให้เราเนี่ยทยอยมาทำงี้ฮะที่ผิวน้ำเหมือนตีให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณอะไรหรือเปล่า แล้วเขาจะสังเกตเองนะครับ เราทำปุ๊บเสร็จนะครับ ให้เราหยิบอาหารนะครับ ขึ้นมาสักเม็ดหนึ่งแล้วก็โยนลงไปแล้วก็เรียกเขา นะครับเนี่ยเขาก็จะมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ และอีกหน่อยนะครับ หลังจากที่เราทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ เขาจะรู้ว่าเฮ้ยการตีผิวน้ำอย่างเงี้ย นะครับ แปลว่าคือการเรียกเขาและหรือการมาเล่นกับเขานะครับ ถ้าเราอยากให้เขาเชื่องมากๆเลยนะครับ การที่เรามาถึงปุ๊บเราตีน้ำเราอย่าเพิ่งให้อาหาร ให้เขามาตอดตอดตอดมือเราเล่นก่อนได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับ อันนี้วิธีให้นะครับนี่อาหารเม็ดอยู่ในมือแล้วเม็ดเดียวนะครับ ผมก็จะวางไว้ งี้ เนี่ยฮะเขาก็จะมาเลยไอ้ตัวนี้นี่มาก่อนเพื่อนมาก่อนใครตลอดฮะตัวนี้ นี่ฮะ เขาก็จะมาเนี่ยเราฝึกอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ ไปเรื่อยๆเขาก็จะชินแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันไม่อันตรายนะ นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนโอเค นะครับก็คลิปสั้นๆนะครับ แนะนำวิธีการฝึกปลาคราฟให้อาหารจากมือนะครับ เราทำทุกวันนะครับ เขาก็จะเชื่องเขาก็จะมาเล่นกับเราเองโดยอัตโนมัติครับผม บ๊ายบาย
ตกใจหมดเลย